ส่งงานครับ Accord Gen 9 เครื่อง K24 นะฮะ <coughs> Earth Dream ล้อ18ล้อ18ท่อเดิมนะครับ ก็คันนี้เข้ามาจาก remap นะฮะจูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E85 นะครับ ช่วงราคาน้ำมันโหดเนาะ E85 นี่32จะ33แล้วมั้งAccord ผมจอดยาวเลยอะ <laughs> ช่วงนี้ใช้แต่มอเตอร์ไซค์ นะฮะ ไม่ไหวค่าน้ำมัน สู้ไม่ไหวจริงๆนะฮะ อ่ะก็เป็นทางเลือกครับ สำหรับ ลูกค้าที่ยังไม่อยากไปแก๊ส LPG นะ E85 เติมถูกแต่เติมบ่อย นะครับก็คือมันกินกว่านั่นแหละ แต่ถัวเฉลี่ยแล้วมันก็พอๆกับ E20 นะครับ ระยะทางสั้นกว่าแต่เติมถูกกว่านะฮะ แต่ข้อเสียคือหาเติมยากนะครับ ถ้าแถวบ้านลูกค้าเองมี E85 อยู่แล้วนะฮะ เส้นทางที่ไปทำงานมี E85 อยู่แล้วอยากจะใช้ E85 ก็ได้เลยครับ นะฮะอ่ะโอเค จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ โอเคก็สำหรับ Accord นะฮะ อ่ะ เป็นไงรอบตกลงมานิดนึงของเดิมจะตกลงมามากกว่านี้นะ ฮะ ผลพลอยได้ก็คือพวงมาลัยสั่นน้อยลงชัดเจน นะครับ แบบนี้มันชัดกว่าเนอะ มาเดี๋ยวเรามาดูตาเร่งกันว่าเป็นยังไง เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับไป อุ้ยล้อฟรีล้อฟรี เอาที่ E85 เอาที่ พอก่อนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า นะฮะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G9 2.4 นะครับลองดูครับ สำหรับท่านที่ใช้ E85 นะฮะลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไง นะครับมีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ ก็พีจูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะฮะ หรือติดตั้งเทอร์โบมาอยากจูนของเดิมก็ คิดค่าจูนใหม่นะครับ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะครับ เฉพาะงานจูนนะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord G9 เครื่อง K24 Earth Dream นะฮะ จูนน้ำมัน E85 นะครับ แก้ตัวสั่นให้ด้วยนะ ทำให้ครบปลดลิ้นหรี่ให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ อ๋อ G9 2.4 นี่ลิ้นหรี่ มีลิ้นหรี่นะครับ แต่ไม่หนักเท่าเครื่อง 2.0 2.0 นั้นโคตรหรี่ นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ